EV Users Community Thailand สวัสดีครับ นาทีนี้คงไม่มีกระแสข่าวไหนที่จะร้อนแรงไปกว่าการเปิดตัวของรถยนต์รุ่นนี้ครับ BYD Seal ในประเทศไทยครับ โดย BYD ประเทศไทยได้เปิดตัวและเปิดราคา BYD Seal 3 รุ่นพร้อมกันนะครับ เริ่มจากรุ่น BYD Seal Dynamic RWD หรือขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ที่ราคา 1,325,000 บาท รุ่น Premium Long Range ขับเคลื่อนล้อหลังราคา 1,449,000 บาท และรุ่นท็อปจะเป็นรุ่น BYD Seal Performance All Wheel Drive หรือขับเคลื่อน 4 ล้อในราคา 1,599,000 บาทครับ ซึ่งราคานี้ก็สร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้ผู้ที่สนใจที่จะใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV นั้นต้องถึงกับตกตะลึงเลย เนื่องจากราคาต่ำกว่าที่ตลาดได้คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ BYD Seal จัดเป็นรถซีดานในระดับ D-Segment ซึ่งเป็นตลาดที่ไม่ได้ใหญ่มากในประเทศไทยนะครับ มียอดขายรวมกันอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าคันในครึ่งปีแรกเท่านั้นเอง แต่ก็ยังมีท่านผู้ชมหลายท่านที่ตั้งข้อสังเกตว่าตัวรถ BYD Seal นี้เป็น D-Segment จริงหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าหลาย ๆ ท่านเมื่อได้มองได้เห็นตัวรถจริงแล้ว เกิดความรู้สึกว่าเล็กกว่าที่คิด หลาย ๆ ท่านตั้งข้อสังเกตว่า BYD Seal อาจจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับ C segment อย่าง Honda Civic หรือ Toyota Altis ใช่หรือไม่นะครับ ในคลิปวันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบดูก่อนเลยนะครับว่า BYD Seal โดยขนาดของเขาโดยมิติของเขานั้น มีความเหมาะสม หรือว่าจัดอยู่ในกลุ่ม D segment หรือไม่ ก่อนอื่นเรามาดูในตลาดรวมของ D segment ก่อนนะครับ D segment คืออะไร D segment คือรถยนต์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็นรถที่อยู่ในกลุ่มถ้าให้เรานึกภาพก็คือ Toyota Camry Honda Accord แล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาในช่วงหลังก็คือ Tesla Model 3 นั่นเองครับ โดยที่ตลาด D segment ในประเทศไทยครึ่งปีแรกของปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่ได้มียอดขายที่มากมายอะไร มียอดขายรวมเพียง 5,785 คันเท่านั้น โดยมี Toyota Camry ทำยอดขายสูงที่สุดที่ 2,886 คัน Honda Accord ตามมาเป็นที่ 2 นะครับ ด้วยยอดขาย 1,443 คัน แต่ Tesla Model 3 ซึ่งจริงๆ แล้วก็ควรจะจัดอยู่ในกลุ่ม D segment เช่นกันนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนทำยอดขายได้ 1,456 คัน ซึ่งมากกว่า Honda Accord อีกนะครับ แต่เมื่อหาร 6 แล้วโดยเฉลี่ย Toyota Camry ซึ่งทำยอดขายในกลุ่มนี้สูงที่สุด ก็ยังมียอดขายเดือนหนึ่งเฉลี่ยไม่ถึง 500 คัน โดยสรุปก็คือ segment นี้เป็น segment ที่ไม่ได้มียอดขายสูง แล้วทำไม BYD ถึงกล้าเข้ามาเล่นในตลาดนี้ครับ มาเปรียบเทียบมิติขนาดนะครับและกำลังของเครื่องยนต์ในกลุ่ม D segment Toyota Camry ใน model year 2023 จะมีความกว้าง 1,840 มิลลิเมตร ยาว 4,885 มิลลิเมตร สูง 1,445 มิลลิเมตร และมีฐานล้อยาว 1,825 มิลลิเมตรนะครับกำลังเครื่องยนต์ไล่มาตั้งแต่ 178 แรงม้าจนถึง 209 แรงม้า ในขณะที่ Honda Accord ซึ่งตัวนี้จะเป็น Gen 11 ที่จะออกในปี 2024 นี้นะครับ จะมีความกว้าง 1,862 มิลลิเมตร ยาวถึง 4,970 มิลลิเมตร สูง 1,450 มิลลิเมตร และมีช่วงฐานล้อยาว 2,850 มิลลิเมตร มีกำลังเครื่องยนต์ 204 แรงม้า ในขณะที่ Tesla Model 3 นะครับ ซึ่งเป็น Project Highland ที่จะเปิดตัวในปีหน้าเช่นกัน จะมีความกว้าง 1,933 มิลลิเมตร มีความยาว 4,720 มิลลิเมตร และมีความสูง 1,441 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 2,875 มิลลิเมตรนะครับ มีกำลังเครื่องยนต์ตั้งแต่ 283 จนถึง 498 แรงม้า ซึ่งตัว Top Performance ในส่วนของ Project Highland ยังไม่มีการเปิดตัวนะครับ ไม่ทราบว่าจะมีกำลังเท่ากับตัวปัจจุบันที่ 513 แรงม้าหรือไม่นะครับ มาดูที่ BYD SEAL นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไป มีความกว้าง 1,875 มิลลิเมตร มีความยาว 4,800 มิลลิเมตร ความสูง 1,460 มิลลิเมตร และมีช่วงฐานล้อที่ยาวถึง 2,920 มิลลิเมตร กำลังเครื่องยนต์ก็ในรุ่นย่อย 3 รุ่นนะครับ ตั้งแต่ 204 แรงม้า 313 แรงม้า และ 530 แรงม้าครับ ซึ่งตรงนี้เมื่อเราดูจากมิติของตัวรถ เราก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า BYD SEAL จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ D-Segment แน่นอน โดยที่ BYD SEAL จะมีความกว้าง ความสูง และช่วงฐานล้อที่มากกว่า Toyota Camry และ Honda Accord Generation ใหม่ที่จะเปิดตัวในปีหน้าด้วยซ้ำนะครับ มีเพียง Tesla Model 3 เท่านั้นที่มีความกว้างมากกว่า แต่ทั้ง Tesla Model 3 และ BYD SEAL สิ่งหนึ่งที่มีน้อยกว่า Toyota Camry และ Honda Accord ก็คือความยาวของตัวรถนั่นเองครับ โดยความยาวของตัวรถที่เทียบกันแล้ว ถึงแม้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Tesla Model 3 และ BYD SEAL จะมีฐานล้อที่ยาวกว่า Honda Accord และ Toyota Camry นะครับ แต่จากการออกแบบรถยนต์สันดาปซึ่งจะต้องมีการ overhang หน้าและท้ายค่อนข้างที่จะมากเพื่อเพิ่มพื้นที่ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ เพื่อจัดวางเครื่องยนต์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนทำให้ต้อง balance น้ำหนักไปที่ส่วนท้ายนะครับทำให้ยื่นท้ายให้ยาวขึ้นไปเราก็จะเห็นว่าในส่วน overhang หน้าและท้ายสำหรับรถยนต์สันดาปก็เลยมีความยาวที่มากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าทำให้ในภาพรวมรถยนต์ไฟฟ้าจะมีความสั้นของตัวถังมากกว่านะครับแต่ในขณะเดียวกันรถยนต์ไฟฟ้าจะมีช่วงฐานล้อที่ยาวทำให้มีพื้นที่ใช้สอยภายในค่อนข้างมาก แต่สิ่งหนึ่งที่จะสูญเสียไปนะครับเมื่อเทียบกันกับ Honda Accord ในภาพ นั่นก็คือพื้นที่จัดเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับก็ย่อมที่จะเล็กกว่ารถยนต์อย่าง Toyota Camry และ Honda Accord แน่นอนครับ ทีนี้ก็มาเปรียบเทียบในส่วนของการตั้งราคาบ้างนะครับ ก็อย่างที่ทราบกัน BYD Railway ประเทศไทยก็ได้เปิดตัว BYD SEAL ในราคาเริ่มต้นเพียง 1,325,000 บาท และในรุ่นตัวท็อปซึ่งเป็น Performance Type จะมีราคาเพียง 1,599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งใน D-Segment จะเป็นอย่างไรนะครับ Toyota Camry ปี 2023 จำหน่ายอยู่ที่ราคาเริ่มต้น 1,475,000 บาท จนถึงตัว Top Luxury จะอยู่ที่ราคา 1,809,000 บาทนะครับ Honda Accord G10 ในรุ่นที่จำหน่ายในปัจจุบันจะมีราคาเริ่มต้นที่ 1,400,000 โดย Toyota Camry Model Year 2023 ที่จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบัน จะมีราคาในตัวเริ่มต้นที่ 1,475,000 บาท จนถึง 1,809,000 บาทในส่วนของตัวท็อปนะครับ ในส่วนของ Honda Accord ซึ่งเป็น Generation ที่ 10 ที่จำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนี้จะมีราคาเริ่มต้นที่ 1,499,000 บาท และตัวท็อปอยู่ที่ 1,799,000 บาท Tesla Model 3 Model Year 2022 ซึ่งเป็นโมเดลที่จำหน่ายในปัจจุบันก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโมเดล 2024 ในปีหน้านะครับ ปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ 1,659,000 บาท จนถึง 2,059,000 บาท ซึ่งในต่างประเทศที่ Tesla Model Year 2024 เปิดตัวแล้วในหลาย ๆ ประเทศจะมีราคาสูงกว่า Model Year 2022 อยู่ที่ประมาณ 5-10%ซึ่งคาดการณ์ว่าในประเทศไทยก็อาจจะไม่แตกต่างกันนะครับ ก็อาจจะมีการปรับราคาขึ้นอีกเล็กน้อย ส่วน BYD Seal เมื่อเปิดราคามาที่ 1,325,000 บาท จนถึง 1,599,000 บาท นั่นก็แปลว่าตัวเริ่มต้นและตัวท็อปมีราคาถูกกว่าคู่แข่งอย่างมาก จะเห็นว่า BYD Seal ที่เปิดตัวมาตัวล่างสุด 1,325,000 บาทนะครับ ราคาหลุดลงไปอยู่ในกลุ่ม C segment ตัวท็อปอย่าง Honda Civic และ Toyota Altis ตัวท็อปได้เลย ซึ่งอาจจะทำให้ลูกค้าที่ตั้งใจจะซื้อ C segment ตัวท็อปอาจจะลังเลและเปลี่ยนใจมาเล่นตัวล่างสุดของ BYD Seal ได้ ในขณะที่ตัวท็อปนะครับในราคาที่ 1,599,000 บาท ก็ถูกกว่าตัวเริ่มต้นของ Tesla Model 3 ซึ่งตรงนี้แน่นอนครับผู้ที่จะใช้ EV ต้องคิดหนักแน่นอนครับว่าจะใช้ Tesla ตัวเริ่มต้น หรือลดเงินลงมาเล็กน้อยเพื่อให้ได้ BYD Seal ตัว Top Performance ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจและตัดสินใจจะไปซื้อ BYD Seal มาใช้นะครับ BYD Seal เปิดตัวที่ประเทศจีนมาแล้วปีเศษๆตั้งแต่ปี 2021 ที่ผ่านมานะครับมียอดขายดีในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นยอดขายของ BYD Seal ในประเทศจีนกลับลดลงเรื่อยๆนะครับโดยในครึ่งปีแรกของปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ BYD Seal มียอดขายเพียง 42,092 คันเท่านั้นเองนะครับโดยมีอันดับอยู่ที่อันดับที่ 20 ในยอดขายรวมของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีน ในขณะที่ Tesla Model 3 นะครับมียอดขายสูงถึง 90,173 คัน มากกว่า BYD Seal มากกว่า 1 เท่าตัว ในขณะที่ BYD รุ่นอื่นๆ ที่เป็นซีดานไฟฟ้าอย่าง BYD Han และ BYD Qin Plus ก็มียอดขายที่สูงกว่า BYD Seal เช่นกันครับเหตุผลหนึ่งที่เป็นไปได้นะครับที่ทำให้ยอดขาย BYD Seal ในประเทศจีนไม่ปังอย่างที่คิด นั่นก็เพราะว่า BYD เองในประเทศจีนทำรถออกมาแข่งกันเองนะครับโดยมีทั้ง BYD Han EV และ BYD Qin EV ทำตลาดอยู่ โดยที่รสนิยมของคนจีนค่อนข้างจะนิยมชมชอบซีรีส์ราชวงศ์ของ BYD มากกว่าไม่ว่าจะเป็นฮั่น ถังฉินและหยวนนะครับจะมียอดขายที่สูงในขณะที่ Ocean Series จะมียอดขายที่ไม่สู้ดีนักในประเทศจีนยกเว้นอยู่ 2 รุ่นนะครับก็คือ BYD Dolphin และ BYD Seagull ซึ่งเป็นรถขนาดเล็กที่ใช้ในเมืองเป็นหลักโดยที่ในซีรีส์ราชวงศ์ของ BYD จะไม่ทำรถเล็กลงมาแข่งขันนะครับซีรีส์ราชวงศ์ของจีนประกอบด้วยฮั่นและฉินที่ทำเป็นซีดานโดยที่มีทั้ง EV และมี PHEV ทำให้ลูกค้าชาวจีนมีตัวเลือกที่มากยิ่งขึ้นนะครับและการตกแต่งทั้งภายนอกภายในก็เน้นความหรูหราสไตล์ราชวงศ์ไม่เหมือนกับ Ocean Series ที่จะออกแนวสปอร์ตตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนจีนค่อนข้างที่จะถูกใจและเลือกใช้ซีรีส์ราชวงศ์อย่าง BYD ฮั่นและ BYD ฉิน Plus EV มากกว่านั่นก็คือสถานการณ์ของ BYD Seal ในประเทศจีนนะครับที่ตอนนี้ก็ยอดขายไม่ได้ถือว่าสู้ดีนักเมื่อเทียบกับรถ EV อื่นๆของ BYD เองหรือเทียบกับ Tesla Model 3 ซึ่งดูแล้ว BYD ยังทำยอดได้ห่างชั้นห่างไกลเมื่อเทียบกับทาง Tesla เขานะครับซึ่งอันนี้ก็ตรงกันกับตลาดทั่วโลกที่ Tesla Model 3 จะทำยอดจำหน่ายได้ค่อนข้างสูงและมักจะเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มตลาดซีดาน EV ทั่วโลกครับแล้วเมื่อเทียบกับรถยนต์ซีดาน D-Segment ที่เป็นรถยนต์สันดาปครับอย่าง Toyota Camry หรือว่า Honda Accord อย่างในตลาดสหรัฐอเมริกา Toyota Camry หรือว่าเป็นรถซีดานที่ขายดีที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 2022 ที่ผ่านมาก็นับว่าเขาไม่ธรรมดานะครับและถ้า BYD คิดจะนำ Seal มาแข่งกับ Toyota Camry หรือ Honda Accord ในตลาดโลก Seal ก็ต้องทำงานอย่างหนักที่จะทำให้ผู้บริโภคหันมามั่นใจและเลือกที่จะใช้รถยนต์ไฟฟ้าใน D-Segment ซีดานเช่นนี้นะครับจุดขายที่ BYD Seal จะนำมาก็คงไม่เป็นสิ่งอื่นใดได้นอกจากเทคโนโลยีการเป็น EV นะครับซึ่งจะทำให้มีกำลังเครื่องยนต์ที่ดีการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมและมีความประหยัดค่าพลังงานในการใช้งานรถยนต์นอกจากนั้นเทคโนโลยีต่างๆที่อัดแน่นเข้ามาในตัวรถเมื่อเทียบกับรถยนต์อย่าง Toyota Camry หรือ Honda Accord ยกตัวอย่างเช่นที่เปิดประตูแบบฝังติดอยู่กับตัวรถซ่อนอยู่กับตัวถังเลยอันนี้ก็จะมีเฉพาะใน Tesla Model Y และ BYD Seal ในขณะที่ Toyota Camry และ Honda Accord ก็ยังเป็นมือจับประตูแบบเดิมอยู่รวมทั้งระบบความปลอดภัยกล้องรอบคันและระบบอำนวยความสะดวกต่างๆที่ Honda และ Toyota มักจะใส่ไว้ในตัวท็อปแต่ BYD มักจะใส่ไว้ในตัวเริ่มต้นเลยครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าตลาดประเทศไทยจะเป็นตลาดแรกๆที่ BYD Seal เปิดตัวสู่ตลาดโลกนอกประเทศจีนลูกค้าจะให้การตอบรับกับเทคโนโลยีและความล้ำสมัยที่ BYD นำเสนอให้กับลูกค้าในราคาเช่นนี้หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆรถยนต์ที่ยังใช้ระบบเครื่องยนต์สันดาปก็ยังมีข้อดีที่จะทำให้ผู้บริโภคไว้ใจและเลือกที่จะใช้อยู่โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าที่ต้องการใช้รถเป็นรูปแบบพิเศษอย่างเช่นฟลีทหรือรถผู้บริหารที่เขาอาจจะต้องมีการบริหารจัดการการเดินทางที่ค่อนข้างจะต่อเนื่องอาจจะยังไม่สะดวกที่จะมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าในภารกิจของหน่วยงานตรงนี้ EV ยังไม่สามารถตอบสนองได้ในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้น Toyota และ Honda ก็ยังจะมีกลุ่มลูกค้าและมีจุดเด่นจุดแข็งของบริษัทของเขาของรถยนต์ในรูปแบบเขาอยู่เหมือนเดิมซึ่งผู้ใช้รถอย่างพวกเราก็ต้องพิจารณาเองนะครับว่ารูปแบบการใช้งานของเราเหมาะสมที่จะใช้รถยนต์ไฟฟ้า EV หรือ ยังต้องใช้รถยนต์สันดาปอยู่ โดยเฉพาะ Honda และ Toyota ในรุ่น Camry และ Accord นี้ก็ได้นำเสนอเทคโนโลยีไฮบริดที่สามารถลดการใช้น้ำมันลงไปได้ค่อนข้างมากแล้ว เมื่อเทียบกับขนาดรถ เมื่อเทียบกับสมรรถนะรถ โดยเฉพาะ Toyota Camry ซึ่งเป็นตลาดกลุ่ม D-Segment ที่มีกำลังเครื่องยนต์ค่อนข้างสูง แต่มีอัตราบริโภคน้ำมันเทียบเท่ากับ Eco Car จากผลการทดสอบของหลาย ๆ สำนักที่ผ่านมาครับ ทีนี้ก็ถึงไฮไลท์คู่เอกของเราครับ ที่เชื่อว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็ได้ศึกษาข้อมูลและพยายามติดตามมา ทางรายการของเราก็ได้สรุปมาให้ดูกันชัด ๆ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โดยคู่เอกของเราในวันนี้ก็คือ BYD Seal กับ Tesla Model 3 นั่นเองครับ ทางรายการก็ได้จัดทำข้อมูลเรียงกันให้ดูนะครับว่า BYD Seal และ Tesla Model 3 เรียงกันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น รุ่นกลางและรุ่นท็อปเปรียบเทียบกันจับเป็นคู่ๆเลยจะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรก BYD Seal Dynamic RWD กับ Tesla Model 3 RWD ในส่วนของ BYD มีกำลังเครื่องยนต์มอเตอร์อยู่ที่ 204 แรงม้า เมื่อเทียบกับ Tesla ที่มีกำลังสูงกว่าถึง 283 แรงม้า อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง BYD Seal ทำได้ 7.5 วินาที ในขณะที่ Tesla ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 6.1 วินาที แบตเตอรี่ทั้งคู่ใช้เป็น LFP นะครับ แต่ว่า BYD Seal จะมีความจุมากกว่าเล็กน้อยที่ 61.4 กิโลวัตต์อาวส่วน Tesla Model 3 ตัวเริ่มต้นจะเป็นแบตเตอรี่ LFP ขนาดความจุ 57.5 กิโลวัตต์อาวระยะวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ BYD Seal ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 510 กิโลเมตร ในขณะที่ Tesla Model 3 ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 559 กิโลเมตร สนนราคา BYD Seal อยู่ที่ 1,325,000 บาท เปรียบเทียบกับ Tesla Model 3 ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 1,659,000 บาทครับ คู่ต่อมาจะเป็นตัวกลางนะครับ BYD Seal Premium Long Range ขับเคลื่อนล้อหลังกับ Tesla Model 3 Long Range ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวนี้จะต่างกันค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากว่า BYD ตัว Long Range จะเป็นระบบขับ 2 ล้อ ในขณะที่ Tesla Model 3 ตัว Long Range จะเป็นระบบขับ 4 ล้อนะครับกำลังเครื่องยนต์ก็ต่างกันค่อนข้างมาก โดยที่ BYD Long Range จะมีกำลังมอเตอร์อยู่ที่ 313 แรงม้า Tesla Model 3 Long Range จะมีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 498 แรงม้านะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ก็ต่างกันพอสมควรเช่นกัน โดยที่ BYD ทำได้ 5.9 วินาที Tesla Model 3 ทำได้ 4.4 วินาที แบตเตอรี่จะมีความแตกต่างกันแล้ว เนื่องจากว่า BYD ยังคงใช้เป็นแบตเตอรี่ LFP แบบ blade แบตเตอรี่ขนาด 82.5 กิโลวัตต์อาวแต่ในส่วนของ Tesla เมื่อขยับขึ้นมาเป็นตัว Long Range จะเปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่เป็นแบบ NMC ขนาด 75 กิโลวัตต์อาวโดยที่มีระยะทำการ BYD ทำได้ 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ส่วน Tesla Model 3 Long Range จะทำได้ 681 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ราคา BYD อยู่ที่ 1,449,000 บาท เทียบกับ Tesla Model 3 Long Range จะอยู่ที่ 1,879,000 บาทเลยครับ และคู่สุดท้ายนะครับ เป็นตัวท็อปของทั้งคู่ BYD Seal Performance All Wheel Drive กับ Tesla Model 3 Performance All Wheel Drive นะครับ มอเตอร์ตรงนี้ในส่วนของกำลังเครื่องยนต์ คราวนี้ BYD มาสูงกว่าของ Tesla นะครับ โดยมาที่ 530 แรงม้า ในขณะที่ Tesla ตัว Performance จะมีแรงม้าอยู่ที่ 513 แรงม้า แต่อัตราเร่ง 0 ถึง 100 Tesla กลับทำได้ดีกว่า โดยทำได้เพียง 3.3 วินาที เปรียบเทียบกับ 3.8 วินาทีของ BYD Seal แบตเตอรี่ BYD ยังคงใช้ LFP 82.5 กิโลวัตต์อาวเหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่ Tesla ก็ใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกับตัว Long Range ก็คือเป็น NMC ขนาด 75 กิโลวัตต์อาวระยะทางไกลสุดที่สามารถวิ่งได้ BYD สามารถทำได้ 580 กิโลเมตรต่อการชาร์จ Tesla ไปได้ไกลกว่าครับ โดยเคลมไว้ถึง 608 กิโลเมตรต่อการชาร์จ แต่ราคาก็ไปไกลเช่นกันนะครับ โดยที่ BYD ตัวท็อปจะมีราคาเพียง 1,599,000 บาท ในขณะที่ Tesla ตัวท็อป Performance สนนราคาอยู่ที่ 2,059,000 บาท ทะลุ 2 ล้านบาทไปเรียบร้อยเลยครับ ก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเราเอามาเรียงกันรุ่นเริ่มต้นไปจนถึงรุ่นท็อปของแต่ละค่าย เราจะเห็นความแตกต่างโดยในภาพรวม Tesla มีประสิทธิภาพที่สูงกว่า BYD เมื่อเทียบกันรุ่นต่อรุ่นเลยนะครับ แต่เมื่อเอาราคามาจับแล้ว เราก็ไม่สามารถจับ BYD ตัวท็อปมาเทียบกับ Tesla ตัวท็อปได้ เนื่องจากราคา BYD ตัวท็อปมีราคาต่ำกว่าหรือถูกกว่า Tesla ตัวเริ่มต้นนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าสมมติเราอยู่ในงบ1,600,000 บาท ถ้าเราเลือก Tesla Model 3 เราจะได้ตัวเริ่มต้นที่มีกำลังเครื่องยนต์ 283 แรงม้า แต่ถ้าเราเลือกเป็น BYD Seal เราจะได้เครื่องยนต์ Performance อยู่ที่ 530 แรงม้ากันเลยทีเดียว อันนี้เป็นการเปรียบเทียบให้ดูว่าในช่วงราคาแต่ละช่วงราคาเลือกแบบไหนจะคุ้มนะครับ โดยที่คู่ต่อสู้ที่น่าจะใกล้เคียงกันมากที่สุดจะเป็น Tesla Model 3 ตัวเริ่มต้น ขับเคลื่อนล้อหลังเทียบกับ BYD Seal ตัว Premium หรือตัว Long Range ของเขานั่นเองนะครับ โดยที่ทั้ง 2 รุ่นนี้ราคาจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทครับ โดย BYD Seal Premium Long Range จะมีราคาอยู่ที่ 1,449,000 บาท เทียบกับ Tesla Model 3 ตัวเริ่มต้นที่ 1,659,000 บาท แต่ประสิทธิภาพและสมรรถนะจะใกล้เคียงกันมากนะครับ โดย Tesla จะมีกำลังอยู่ที่ 283 แรงม้า เร่ง 0 ถึง 100 ภายใน 6.1 วินาที ในขณะที่ BYD Seal Premium จะมีกำลังอยู่ที่ 313 แรงม้า และมีอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 5.9 วินาทีต่างกันนิดเดียว และมีแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันด้วย แต่แบตเตอรี่จะมีความแตกต่างค่อนข้างมากนะครับ โดยที่ BYD จะได้แบตเตอรี่ขนาด 82.5 กิโลวัตต์อาวและ Tesla จะมีขนาดแบตเตอรี่เพียง 51.5 กิโลวัตต์อาวแต่เมื่อนำมาเป็นระยะทางการใช้จริงก็จะต่างกันประมาณเพียง 100 กิโลเมตรเท่านั้น โดยที่ Tesla Model 3 จะเคลมไว้ที่ 559 กิโลเมตร และ BYD Seal Premium Long Range จะเคลมไว้ที่ 650 กิโลเมตร แต่ในการใช้จริงแน่นอนครับก็จะใช้ไม่ถึงและผมเชื่อว่าเมื่อใช้งานจริงความแตกต่างจะไม่ถึง 100 กิโลเมตรครับก็นับว่าคู่นี้จะเป็นคู่ที่ลูกค้าและผู้ที่สนใจผู้บริโภคน่าจะให้ความสนใจที่จะเปรียบเทียบ และมีการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อ 2 รุ่นนี้มากเป็นพิเศษครับโดยสรุปนะครับ รถยนต์ในกลุ่ม D-Segment เป็นตลาดที่ไม่ใหญ่เลยในประเทศไทย มียอดขายเพียงครึ่งปีแรกเนี่ย 5,800 กว่าคัน แต่ BYD Seal ได้ประกาศออกมาในวันที่เปิดตัวว่า พร้อมที่จะส่งมอบ BYD Seal จำนวนถึง 4,700 คันภายใน 2 เดือนแรก นั่นก็คือภายในเดือนตุลาคมนี้ BYD Seal จะสามารถส่งมอบให้กับลูกค้าได้ 4,700 คัน และในวันแรกที่มีการเปิดจองก็จองไปแล้วถึง 1,300 คัน ก็มาดูกันครับว่า BYD Seal จะปลุกตลาด D-Segment ให้กลับมามีชีวิตชีวา ส่งผลให้ Honda Accord Generation ใหม่ที่จะเปิดตัวในปีหน้าได้อานิสงส์ได้รับความสนใจมากขึ้นหรือไม่ทำให้ Tesla Model 3 ใน Project Highland ได้รับความสนใจมากขึ้นหรือไม่ เมื่อผู้บริโภคหันมาให้ความสนใจ และให้การยอมรับรถยนต์ซีดานใน D-Segment ที่ซบเซามานาน แต่ที่แน่ ๆ ไม่ได้มีแค่ Honda Accord และ Toyota Camry เท่านั้นนะครับ ที่จะเข้ามาสู้ในตลาดนี้ด้วยโมเดลใหม่ในปี 2024 ที่จะถึงนี้ แม้แต่รถยนต์ EV จากประเทศจีน อีกอย่างน้อย 2 ค่าย ก็เตรียมที่จะเปิดตัวรถยนต์ในกลุ่มของ EV ซีดานในประเทศไทยเช่นกัน ที่ประกาศไว้ล่วงหน้าแล้วที่จะมาแน่ ๆ ก็คือ GAC Aion S Plus ซึ่งเป็นรถยนต์ EV ไฟฟ้าที่เป็นรูปแบบซีดานล้วนที่มียอดจำหน่ายสูงสุดเป็นอันดับที่ 1 ของจีนอย่างแท้จริงครับ อีกรุ่นหนึ่งที่จะมาเปิดตัวค่อนข้างจะแน่นอนก็คือ Ora Grand Cat ซึ่งได้ทำการประชาสัมพันธ์และโปรโมทในประเทศไทยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว เชื่อว่าภายในปีหน้าน่าจะได้เห็น Grand Cat เปิดตัวและเปิดราคาในประเทศไทย ภายใต้กฎเกณฑ์ใหม่ ภายใต้มาตรฐานใหม่ และงบส่งเสริมการลงทุนใหม่ตามนโยบาย EV 3.5 ที่จะทำให้แต่ละค่ายต้องปรับตัวและปรับราคามาแข่งขันกันได้อย่างเป็นธรรมมากยิ่งขึ้น และก็จะนำมาซึ่งทางเลือกใหม่ๆ ที่ผู้บริโภคจะได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงครับจากคลิปนี้เราก็ได้ทิ้งประเด็นไว้ประเด็นหนึ่งนะครับ ระหว่างแบต LFP ของ BYD กับแบต NMC ของ Tesla ซึ่งจริงๆ แล้วแบต 2 ชนิดนี้ก็เป็นแบตที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถใช้งานในรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี แต่แบตแต่ละชนิดแต่ละประเภทที่ 2 ค่ายนี้เลือกที่จะใช้ก็มีข้อดีข้อด้อยของเขาแตกต่างกันในคลิปต่อไป ทางรายการของเราจะทำการเจาะลึกแบต LFP ของ BYD เมื่อเทียบกับแบต NMC ของ Tesla ให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามกันครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าเป้าหมายที่เรเว่และ BYD ประเทศไทยตั้งไว้จะสำเร็จหรือไม่ ดูจากตัวเลขแล้วถ้าสามารถทำได้สำเร็จ 2 เดือนแรกส่งมอบได้ 4,700 คัน นั่นแปลว่า BYD จะเป็นเจ้าตลาด D-Segment ในประเทศไทยทันทีครับ ถึงตอนนี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้ดูคลิปรีวิวการทดสอบ BYD SEAL จากหลาย ๆ สำนักเรียบร้อยแล้วนะครับ คงจะได้เห็นสมรรถนะ คงจะได้เห็นรูปลักษณ์กันผ่านทางจอทีวี ผ่านทางรายการต่างๆ หลาย ๆ ท่านอาจจะได้ไปชมรถคันจริงที่โชว์รูมมาแล้วนะครับ ผมเองก็ได้ไปชมไปดูรถยนต์คันจริงมาเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ก็บอกได้เลยว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจ มีความสวยงาม มีความลงตัว นั่งสบาย แต่พื้นที่ใช้สอยในส่วนของฝากระโปรงท้าย เนื่องจากมีการวางมอเตอร์ไว้ที่ด้านท้ายของตัวรถยนต์นะครับ ก็อาจจะทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระไม่เยอะสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ Toyota Camry หรือเมื่อเทียบกับ Honda Accord นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิบปากว่าไม่เท่าลองเอง ทางรายการของเรานะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมที่สนใจรถยนต์ BYD SEAL หรือรถยนต์รุ่นอื่นๆใน segment เดียวกันนี้นะครับ ไปดูคันจริง และไปทดลองขับจริง พยายามไปทดลองให้ครบทุกยี่ห้อที่เป็นคู่แข่งกันในตลาดเดียวกันนะครับ เพราะว่ารถที่นักรีวิวบอกว่าเป็นรถที่ดี อาจจะไม่ใช่รถที่เหมาะสมกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นไปทดสอบกันเองครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ช่องรายการของพวกเรานะครับ เพื่อให้พวกเราได้มีโอกาสได้ทำรายการดีๆ มานำเสนอ เช่นนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ